ภิกขุอาชาไนยและภิกขุกระจอก สันทะ เธอจงเพ่งแบบการเพ่งของม้าอาชาไนย อย่าเพ่งแบบการเพ่งของม้ากระจอก สันทะ ก็การเพ่งของม้ากระจอกย่อมมีอย่างไร สันทะ ธรรมดาม้ากระจอกถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมเพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวดังนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะม้ากระจอกที่เขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า วันนี้สารถีผู้ฝึกม้าจักให้เราทำเหตุอะไรหนอแล เราจักทำอะไรตอบแก่เขา ดังนี้ ม้ากระจอกนั้นถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมเพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียว ดังนี้ฉันใด สันทะ บุรุษกระจอกบางคนในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล อยู่ที่ป่าก็ดี อยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างเปล่าก็ดี มีจิตถูกกามราคะกลุ่มรุมแล้ว ถูกกามราคะครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบาย เครื่องสลัดกามราคะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้นทำกามราคะนั่นแหละ ในภายในแล้ว ย่อมเพ่ง ย่อมเพ่งต่างๆ ย่อมเพ่งเนืองนิด ย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ มีจิตอันพยาบาทกลุ่มรุมแล้ว อันพยาบาทครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบาย เครื่องสลัดพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้นทำพยาบาทนั่นแหละในภายในแล้ว ย่อมเพ่ง ย่อมเพ่งต่างๆ ย่อมเพ่งเนืองนิด ย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ มีจิตอันถีนมิทธะกลุ่มรุมแล้ว อันถีนมิทธะครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบายเครื่องสลัดถีนมิทธะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้นทำถีนมิทธะนั่นแหละในภายในแล้ว ย่อมเพ่ง ย่อมเพ่งต่างๆ ย่อมเพ่งเนืองนิด ย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ มีจิตอันอุทธัจจกุกุจจะกลุ่มรุมแล้ว อันอุทธัจจกุกุจจะครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบายเครื่องสลัดอุทธัจจกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้นทำอุทธัจจกุกุจจะนั่นแหละในภายในแล้ว ย่อมเพ่ง ย่อมเพ่งต่างๆ ย่อมเพ่งเนืองนิด ย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ มีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มรุมแล้ว อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้ว และย่อมไม่รู้อุบาย เครื่องสลัดวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง บุรุษกระจอกนั้นทำวิจิกิจฉานั่นแหละในภายในแล้วย่อมเพ่งย่อมเพ่งต่างๆย่อมเพ่งเนืองนิดย่อมเพ่งฝ่ายต่ำ บุรุษกระจอกนั้นย่อมอาศัยปฐวีธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยอาโปธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยเตโชธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยวายโยธาตุเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยอากาสานัญจายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยวิญญาณัญจายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยอากินจัญญายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยโลกนี้เพ่งบ้างย่อมอาศัยโลกหน้าเพ่งบ้าง ย่อมอาศัยรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วที่ตรองตามแล้วด้วยใจเพ่งบ้าง สันทะการเพ่งของบุรุษกระจอกย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แล สันทะก็การเพ่งของม้าอาชาไนยย่อมมีอย่างไร สันทะ ธรรมดาม้าอาชาไนยที่เจริญถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียวย่อมไม่เพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวดังนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะม้าอาชาไนยที่เจริญถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียว ย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่าวันนี้สารถีผู้ฝึกม้าจะให้เราทำเหตุอะไรหนอแล เราจะกระทำอะไรตอบเขาดังนี้ ม้าอาชาไนยนั้นถูกเขาผูกไว้ใกล้รางข้าวเหนียวย่อมไม่เพ่งว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวดังนี้ สันทะด้วยว่าม้าอาชาไนยที่เจริญย่อมพิจารณาเห็นการถูกประตักแทงว่าเหมือนคนเป็นหนี้ครุ่นคิดถึงหนี้ เหมือนคนถูกจองจำมองเห็นการจองจำ เหมือนคนผู้เสื่อมนึกเห็นความเสื่อม เหมือนคนมีโทษเล็งเห็นโทษ สันทะบุรุษอาชาไนยที่เจริญก็ฉันนั้นเหมือนกันแล อยู่ที่ป่าก็ดีอยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดีหรืออยู่เรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมไม่มีจิตอันกามราคะกลุ่มรุมแล้วอันกามราคะครอบงำแล้วอยู่ และย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัดกามราคะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ย่อมไม่มีจิตอันพยาบาทกลุ่มรุมแล้ว อันพยาบาทครอบงำแล้วอยู่และย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัดพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ย่อมไม่มีจิตอันถีนมิทะกลุ่มรุมแล้วอันถีนมิทะครอบงำแล้วอยู่ และย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัดถีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ย่อมไม่มีจิตอันอุทธัจจะกุกุจจะกลุ่มรุมแล้วอันอุทธัจจะกุกุจจะครอบงำแล้วอยู่และย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัดอุทธัจจะกุกุจจะที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ย่อมไม่มีจิตอันวิจิกิจฉากลุ่มรุมแล้วอันวิจิกิจฉาครอบงำแล้วและย่อมรู้ทั่วถึงอุบายเครื่องสลัดวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นแล้ว บุรุษอาชาไนยนั้นย่อมไม่อาศัยปฐวีธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยอาโปธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยเตโชธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยวายโยธาตุเพ่ง ย่อมไม่อาศัยอากาสานัญจายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยวิญญาณัญจายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยอากินจัญญายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะเพ่ง ย่อมไม่อาศัยโลกนี้เพ่ง ย่อมไม่อาศัยโลกหน้าเพ่ง ย่อมไม่อาศัยรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วที่ตรองตามแล้วด้วยใจเพ่งก็แต่ว่าย่อมเพ่ง สันทะอันหนึ่งเทวดาพร้อมทั้งอินทร์พรหมประชาบดีย่อมนมัสการภิกขุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้มาจากที่ไกลเทียว กล่าวว่าข้าแต่ท่านบุรุษอาชาไนยข้าแต่ท่านบุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนมัสการท่านเพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบสิ่งซึ่งท่านอาศัยแล้วเพ่งของท่านนี้